ก็หลักๆนะคะอันดับแรกเลยก็จะเป็นปากสายฝอทรงฝรั่งนะคะ ก็คือจะเป็นปากอวบอิ่มเต็มๆเลยทั้งปากบนปากล่างนะคะ แล้วก็จะเจอนิดนึง อันดับที่สองนะคะก็เป็นปากเซ็กซี่แบบสาวไทย เช่นปากคุณใบเฟิร์น ปากคุณก้าวเนี่ยนะคะ เป็นที่นิยมมาก แล้วก็อันที่สามก็จะเป็นปากทรงเกาหลี ปากมันรูปหัวใจอิ่มๆนะคะ อิ่มๆแต่เล็กๆอืมอันที่สี่เนี่ยก็จะเป็นแค่แบบเติมเต็มเฉยๆ เติม volume แต่ที่ฮิตที่สุดของทุกอันก็คือขอปากยิ้ม ยังไงก็ได้ให้ปากยิ้ม ค่ะสำหรับการฉีดฟิลเลอร์ปากสายฝอนะคะ ก็คือแนะนำเป็นอีวัวจากประเทศเกาหลีนะคะสองตัวนี้ ตัวนี้ก็คือจะอิ่มฟูได้ volume ที่เยอะมากได้ปากอวบอิ่มนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถฉีดเป็นขอบทรงได้สวยมากเลยค่ะ สำหรับคนที่อยากมีปากแบบสาวไทยเซ็กซี่นะคะ หรือว่าจะเป็นสาวเกาหลีน่ารักปากน่าจุ๊บนะคะ ก็จะเป็น สอง ตัวนี้เลยนะคะ ตัวแรกก็คือจะเป็น Restylane Lyft จากประเทศสวีเดนนะคะเหมาะสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนรูปทรงปากยิ้ม แต่ว่าไม่อยากปากใหญ่นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย แต่ถ้าคนที่มีเนื้อปากน้อยอยากเพิ่ม volume นะคะ ก็จะเป็น Neuramis จากประเทศเกาหลีค่ะ ค่ะส่วนคนที่อยากเติมเต็มร่องปากให้ดูอิ่มเป็นธรรมชาตินะคะ ก็จะมี สอง ตัวนี้นะคะ ตัวแรกก็จะเป็น Restylane จากสวีเดนนะคะ และตัวที่ สอง ก็จะเป็น Belotero จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ฝากสำหรับคนที่อยากฉีดฟิลเลอร์ปากนะคะ ปรับรูปทรงให้อิ่มสวยเติมเต็มนะคะ สามารถติดต่อหมอปุ๊นมาได้ที่ Kongju Clinic ค่ะ ฉีดได้ทุกรูปแบบค่ะ